สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เราเนี่ยทุ่มเททำงานหนักมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง ที่วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ไปถึงไหนสักที วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่าทำไมบางทีการทำงานหนักอย่างเดียวถึงไม่ใช่คำตอบ โห ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะครับ ที่แบบทุ่มเทไปหมดหน้าตักเลย แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาตามรอยการเดินทางของคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนวิธีคิดจากการทำงานหนัก ไปสู่การทำงานที่เรียกว่าทำงานอย่างชาญฉลาด เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย สิ่งที่เรียกว่ากับดักของความขยันครับ มันเริ่มมาจากความเชื่อผิดๆที่ว่า ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ความสำเร็จก็ต้องมากตามไปด้วยเสมอ คือเราหลายคนเนี่ยน่าจะถูกสอนหรือถูกปลูกฝังกันมาแบบนี้นะครับว่า ยิ่งใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่าเราสำเร็จมากเท่านั้น การทำงานดึกๆดื่นๆเนี่ยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นไปเลย แต่ความจริงก็คือการนั่งอยู่ที่โต๊ะนานๆ อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปก็ได้ครับ แต่รู้ไหมครับว่ามุมมองสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ จากที่เคยเชื่อกันว่าความเหนื่อยล้าเนี่ยคือเหรียญตราแห่งเกียรติยศ ตอนนี้หลายคนเริ่มตระหนักแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าความเหนื่อยนั้นมันเป็นแค่สัญญาณว่าเรากำลังติดอยู่ในลูป ติดอยู่ในวงจรการทำงานซ้ำๆเดิมๆที่ไม่ได้พาเราไปไหนเลย เรื่องนี้มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆเลยครับ ที่บอกว่าเพื่อนร่วมงานคนที่ขยันที่สุดในทีม กลับไม่เคยก้าวหน้าเลย เพราะว่าเขามัวแต่ทำสิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา นี่แหละครับคือภาพสะท้อนของหลุมพรางที่ใหญ่ที่สุด ที่ทำให้แม้แต่คนที่ขยันสุดๆ ก็ยังต้องย่ำอยู่กับที่ โอเค แล้วถ้าทำแบบเดิมมันไม่ work ทางออกคืออะไรล่ะ จุดเปลี่ยนแรกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนโฟกัส จากการนับชั่วโมงทำงาน ไปสู่การสร้างคุณค่าที่มันจับต้องได้จริง ๆ อยากให้ลองถามคำถามนี้กับตัวเองดูจริง ๆ นะครับว่า ในสายตาของหัวหน้า หรือคนที่ประเมินผลงานเราเนี่ย อะไรคือสิ่งที่พวกเขาจดจำได้จริง ๆ เกี่ยวกับงานของเราคำตอบของคำถามนี้นะครับ คือหัวใจสำคัญเลย และนี่คือคำตอบครับ เป็นประโยคที่แบบ โอ้โห ทรงพลังและเปลี่ยนมุมมองไปได้เลย มันชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า สิ่งที่สร้างความแตกต่างได้จริง ๆ คือ ผลลัพธ์ที่มันไปแก้ปัญหาได้ ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงที่เราใช้ไป เห็นไหมครับ ความแตกต่างพื้นฐานระหว่างการทำงานหนักกับการทำงานฉลาดมันอยู่ตรงนี้เลย คือเปลี่ยนจากการแค่ทำตัวให้ดูยุ่ง หรือเพิ่มชั่วโมงทำงาน ไปสู่การสร้างผลลัพธ์ที่ไปแก้ปัญหาที่มันสำคัญได้จริง ๆ และมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ การทำงานอย่างชาญฉลาดเนี่ย มันไม่ได้จบแค่การสร้างคุณค่าเฉยๆนะครับ แต่เราต้องสื่อสารคุณค่านั้นออกไปด้วย เพราะว่าผลงานที่ดีเยี่ยมแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีใครรู้ มันก็อาจจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรจะเป็นจริงไหมครับ ทีนี้พอเราเข้าใจคอนเซปต์แล้ว เปลี่ยนวิธีคิดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะคำตอบก็คือ การสร้างระบบขึ้นมาช่วยทำงานแทนเราครับ คำว่าทำงานฉลาดในทางปฏิบัติเนี่ย มันก็คือการสร้างระบบ หรือกระบวนการขึ้นมาจัดการงานต่างๆ แทนที่จะใช้แรงของเราไปทำทุกอย่างเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแรงกายคนเรามันมีวันหมด แต่ระบบที่ดีเนี่ยมันจะทำงานให้เราได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระบวนการสร้างระบบเอาจริง ๆ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะ เริ่มง่ายๆ จากการมองหางานซ้ำๆที่มันกินเวลาเรา จากนั้นก็ออกแบบกระบวนการใหม่ให้มันดีขึ้น แล้วก็หาทางทำมันแบบอัตโนมัติ หรือไม่ก็มอบหมายให้คนอื่นทำแทน เวลาที่ได้คืนมานี่แหละครับ คือต้นทุนที่ล้ำค่าที่สุด ที่เราจะเอาไปใช้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับ เรื่องของการพักผ่อน มันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ แต่มันคือการลงทุนเชิงกลยุทธ์กับระบบที่สำคัญที่สุดในตัวเรา ซึ่งก็คือสมองของเรานั่นเอง เพื่อให้มันกลับมาทำงานได้เต็มร้อยอีกครั้ง ผลลัพธ์ของการลงทุนนี้มันก็เห็นกันชัดๆเลยครับ ประสิทธิภาพการทำงานของเราจะพุ่งสูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย เมื่อเราได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะสมองที่มันสดใสเนี่ยมันทำงานได้ดีกว่าการฝืนทำไปทั้งๆที่เหนื่อยล้า คนละเรื่องเลยครับ นอกจากการสร้างระบบแล้วเนี่ย มันยังมีอีกหนึ่งทางลัดสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้า นั่นก็คือการไม่หยุดที่จะเรียนรู้ครับ อันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะฟังดูย้อนแย้งนิดๆนะครับ คือการที่เราจมอยู่กับงานหนักๆตลอดเวลาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไม่มีเวลา หรือไม่มีพลังงานเหลือพอ ที่จะไปมองหาหรือคว้าโอกาสใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองได้เลย มันเหมือนเป็นทางแยกเลยครับ ระหว่างการย่ำอยู่กับที่ด้วยการทำงานซ้ำๆ หรือการพุ่งไปข้างหน้าด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ก็เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในขณะที่การทำงานหนักเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นการปิดประตูนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ มันก็พาเรากลับมาสู่คำถามที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ แล้วจริง ๆ แล้วความสำเร็จที่เราตามหากันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และนี่คือบทสรุปที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันต้องการความสมดุล การเติบโตในหน้าที่การงานอย่างเดียว โดยที่ชีวิตส่วนตัวพังทลาย มันไม่ใช่ความก้าวหน้าที่แท้จริงหรอกครับ เพราะความจริงก็คือ ความสำเร็จในอาชีพ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่สมบูรณ์เท่านั้นเองครับ เพราะความสุขส่วนตัว สุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญไม่แพ้กันเลย และนี่คือการตระหนักรู้ที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า ความสุขในชีวิตนั้นมีคุณค่าทัดเทียมกับความสำเร็จในหน้าที่การงาน และทั้งสองอย่างนี้ควรจะเติบโตไปพร้อมๆกัน และสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุดก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราทุกคนแล้วล่ะครับว่า จากทั้งหมดที่ได้ฟังมา อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะลงมือเปลี่ยน เพื่อจะเริ่มก้าวไปสู่การทำงานที่ฉลาดขึ้น และมีความสุขมากขึ้น